คลิปนี้สนับสนุนโดย The Digital STM ครับ สวัสดีครับ ผมเคยจาก Channel KOEY WITH MIEW ครับ จริงๆแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เรียกว่า Rig Cage ก็จะมีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้งานมากๆ แต่ยี่ห้อที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันก็จะเป็นของแบรนด์ Falcam จุดเด่นของแบรนด์ Falcam ก็คือ Rig Cage ของเขาจะเป็นระบบ Quick Release ที่เราสามารถถอดใส่หรือยึดติดอุปกรณ์ของเราได้อย่างรวดเร็วมากๆ แล้วก็สำหรับ setup กล้องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวกล้อง Sony A7S Mark III จับคู่กับเลนส์ Tamron 20-40mm F2.8 setup นี้ก็จะเป็น setup แบบ handheld ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำเลยนะครับ โดยที่ด้านข้างผมก็จะใช้เป็นตัว Side Handle 2 ตัวแบบนี้ ที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นตัว Top Handle แล้วก็ที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะติดตัวหัว pan สำหรับยึดตัวจอ Atomos Ninja V ไว้อีกตัวหนึ่งด้วย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะใช้เวลาที่นานมากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมจะใช้เวลาในการถอด setup อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ โดยใช้เวลาไปนานขนาดไหน พร้อมนะครับ ไป นี่ครับ เป็นไงครับทุกคน ผมก็ใช้เวลาในการถอด setup อุปกรณ์ทั้งหมดเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ถอดแบบใจเย็นๆด้วย ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าระบบ Quick Release ของทาง Falcam จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน โอเคผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัว cage ของเขาก่อนนะครับ ก็สำหรับตัว cage ของ Falcam เนี่ยก็จะมีให้เลือกใช้งานกับกล้องรุ่นใหม่ๆ แทบทุกยี่ห้อเลย ตัว cage ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นแบบ Full Cage แล้วก็ใส่ใช้งานกับตัวกล้อง Sony A7S Mark III แล้วก็ผมจะมีเป็นตัว cage Falcam ที่ใส่ใช้งานกับกล้อง Sony A7 Mark IV ด้วย รูปแบบตัว cage ก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับ ทั้งแบบ Full Cage Half Cage L bracket แล้วก็จะมีแบบ bottom plate ด้วย อุปกรณ์ที่เรียกว่า cage หรือว่าอุปกรณ์ที่ผมใส่ครอบตัวกล้องเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกรงที่คอยปกป้องช่วยป้องกันการกระแทกให้กับตัวกล้องของเราได้ด้วย วัสดุที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยมีความแข็งแรงทนทานสูง ที่สำคัญคือจะมีน้ำหนักเบา ดีไซน์ของตัว cage ก็จะมีสีเทาอ่อน โดยรวมคือดูดีมากๆนะครับวิธีการติดตั้งเราก็สามารถใช้น็อตตัวเดียวที่เขาแถมมาให้ติดตั้งเข้าที่ด้านใต้ตัว cage กับตัวกล้องให้ตรงกัน ซึ่งในเซ็ตเขาก็จะแถมตัวขันน็อตมาให้เรา 2 แบบนะครับก็คือแบบที่เป็น6เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวขันน็อตแนวยาวแบบนี้มาให้ด้วย อันนี้เราก็เลือกใช้ตัวขันแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นตัว 6 เหลี่ยมในการขันนะครับ เพราะว่าเราจะขันตัว plate ได้แน่นมากกว่า พอเราขันน็อตด้านใต้จนแน่นแล้วนะครับ ตัว cage มันก็จะไม่หมุนหรือว่าขยับได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าทาง Falcam ก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าตรงนี้ผมก็เสียดายนิดนึงนะครับที่ทาง Falcam เขาไม่ได้ออกแบบให้มีที่เก็บอุปกรณ์อย่างตัวขันน็อต2ตัวนี้ที่เราจะ เก็บไว้ที่ด้านใต้หรือว่าตรงส่วนไหนของตัว cage ก็ได้นะครับ อันนี้ก็กันลืมนะ ผมก็เลยต้องนำตัวขันน็อต2ตัวนี้ไปใส่ไว้กับพวงกุญแจรถไว้แทนนะครับ ถ้าทาง Falcam เขาทำที่เก็บไว้ที่ด้านใต้ตัว plate เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ทำมา และตัว cage ก็ยังสามารถ rig ยึดติดอุปกรณ์เสริมต่างๆ ตามรูน็อตขนาด1/4 นิ้วได้ด้วย นี่นะครับก็จะสังเกตว่าที่รอบๆตัว cage ก็จะมีรูน็อตขนาด1/4 นิ้ว ไว้ให้เรายึดติดอุปกรณ์เยอะมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครได้ดูคลิป DJI Osmo Action 4 กับ DJI Osmo Pocket 3 ผมก็ใช้เป็น setup ของ Falcam rig ติดอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์การถ่าย Product ในมุมมองแบบ POV เจ๋งๆ แบบนี้ออกมา อันนี้คือเราจำเป็นต้องใช้ตัว cage แล้วก็ใช้พวก Handle Magic Arm เพื่อที่จะได้วิดีโอ Final แบบนี้นะครับ แล้วก็นอกจากการ rig อุปกรณ์แล้ว ก็จะมีระบบ Quick Release ที่เพิ่มเข้ามาด้วย โดยระบบ Quick Release ที่ทาง Falcam พัฒนาขึ้นมา ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกก็คือระบบ F22 ที่จะมีขนาดเล็กที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะอยู่คู่กับอุปกรณ์อย่างตัว Handle Grip หรือพวกหัว pan หัวบอลที่เราจำเป็นต้องถอดใส่อุปกรณ์อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวยังไงผมจะกลับมาแนะนำตรงส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นระบบ Quick Release แบบ F38 ก็จะมีขนาดตัวฐานที่ใหญ่ขึ้นมาอีก ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้การยึดติดอุปกรณ์ทำได้อย่างแน่นหนา และมีความมั่นคงมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว plate แบบ System F38 แบบนี้นะครับ ที่เราจะนำตัว plate ไปยึดติดที่ด้านใต้แบบเดี่ยวๆ โดยที่เราไม่ต้องใส่ตัว cage หรือว่าถ้าเราสังเกตที่ด้านใต้ตัว cage ก็จะมีรูปแบบ plate ที่เป็นแบบ F38 มาให้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ผมสามารถนำตัวกล้องไปติดตั้งเข้ากับฐานที่เป็นแบบ F38 แบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งของ Ulanzi อันนี้ผมก็จะสามารถสไลด์ตัวกล้องเข้าไปแบบนี้ได้เลย และตรงนี้นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนการถ่ายวิดีโอแบบแนวนอน ไปเป็นการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งได้รวดเร็วแบบนี้เลยนะครับนี่ เพราะว่าที่ด้านข้างตัว plate ของ Falcam เนี่ยเขาก็จะมีเป็น System F38 ที่ด้านข้างตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะมีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งของตัวกล้องเลยนะครับ ดีมาก และนอกจากนี้นะครับตัว plate ก็ยังสามารถนำไปติดตั้งเข้ากับฐาน plate ที่เป็นแบบ Arca Swiss ได้ด้วย และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นระบบ F50 ที่ตัวฐานจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในนี้เลย แต่ว่าตรงนี้ต้องใช้งานคู่กับ base plate ที่เป็นแบบ F50 เท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้งานคู่กับกล้อง cinema ขนาดใหญ่ แต่ว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็จะเน้นไปที่ขนาด F22 กับ F38 มากกว่า แล้วก็นี่นะครับจะสังเกตว่าที่รอบๆตัว plate ทุกตำแหน่งที่สามารถยึดติดกับระบบ Quick Release ของเขาได้เนี่ยจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าเราสามารถยึด Quick Release ที่เป็นขนาดไหนได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะยึดขนาด F22 ได้ แล้วก็ด้านล่างก็จะยึดขนาด F38 ได้นี่ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น F38 แล้วก็ด้านบนจะเป็น F22 แล้วก็สำหรับตัว cage รุ่นนี้นะครับก็จะมีตัว cold shoe มาให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ก็คือที่ด้านซ้ายบนของตัวกล้อง แล้วก็จะอยู่ที่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ Handle Grip นะครับก็จะมีทั้งที่เป็นแบบ Side Handle ที่จะยึดติดไว้ที่ด้านข้างตัวกล้อง แล้วก็จะมีเป็น Top Handle ที่จะยึดติดไว้ที่ด้านบนตัวกล้องด้วยสำหรับตัว Side Handle นะครับเราสามารถประกอบติดตั้งตัว Handle ให้ใช้งานกับมือที่เราถนัดได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลย แล้วก็วัสดุของตัว Side Handle ตรงนี้นะครับเขาก็จะใช้วัสดุที่เรียกว่า Micarta ก็จะมีสัมผัสดี แล้วก็วัสดุก็จะคล้ายๆกับไม้ แล้วก็เวลาที่เราจับถือเนี่ยก็จะจับได้ถนัดมือมากๆ พอเราทำการติดตั้งตัว Side Handle เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำตัว Side Handle เนี่ยไปสไลด์เข้ากับระบบ System ที่เป็น F22 ด้านข้างตรงนี้ได้เลย โดยวิธีการสไลด์เนี่ยก็ให้เราสไลด์เข้าไปตรงๆแบบนี้ แล้วก็ดันขึ้น เพียงเท่านี้ตัว Handle มันก็จะเข้าล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามี Handle อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็สไลด์ขึ้นตรงๆแบบนี้ ปึ๊บถ้าเราติดตั้งตัว Side Handle ทั้ง2ฝั่งเนี่ย อันนี้เราก็จะใช้งานกับการถ่ายวิดีโอที่เป็นแนวนอนแบบทั่วๆไป หรือว่าจริงๆแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Side Handle 2 ฝั่งก็ได้ บางคนก็จะถนัดใช้งานตัว Side Handle ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ นี่เราก็จะจับถือตัวกล้องแบบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะชอบใช้งานตัว Side Handle 2 ตัวแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งผมก็จะนำตัว Follow Focus มาติดไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็หมุนใช้งานตัว follow focus ตรงนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ว่าเราต้องการ rig อุปกรณ์แบบไหน ตรงนี้ก็สามารถทำได้หมดเลย นี่นะครับ พอเราทำการติดตั้งตัว side handle เข้าล็อกแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวกล้องกับตัว handle มันก็จะไม่มีช่องว่าง แล้วก็จะไม่มีส่วนไหนที่ขยับได้เลย อันนี้ทาง Falcam ก็ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะถอดตัว side handle เนี่ย เราก็กดที่ปุ่มสีเทาตรงนี้ แล้วก็สไลด์ลงเพียงเท่านี้เองนะครับ ก็จะถอดตัว side handle ได้แล้ว แล้วก็นอกจากการถ่ายวิดีโอแบบแนวนอนนะครับ อันนี้ผมสามารถเปลี่ยน System ไปเป็นการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งแบบนี้ได้ด้วย อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนได้รวดเร็ว แล้วก็ใช้งานได้ถนัดมือมากๆ แล้วก็ที่ด้านบนของตัว Side Handle ตรงนี้นะครับ ก็จะมี Quick Release แบบ F22 มาให้อีก 2 จุดด้วยกัน ตรงนี้ก็จะมีมาให้ทั้งแบบตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลย อย่างถ้าผมมีจอมอนิเตอร์ที่ติด plate ขนาดเล็กแบบ F22 ไว้ อันนี้ผมก็สามารถนำตัวจอมาสไลด์เข้าที่ด้านข้าง แบบนี้ได้เลยนะครับนี่ซึ่ง plate ตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำไปติดเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ อย่างพวกกล้อง Action Cam หรือว่ากล้อง 360 อะไรพวกนี้ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงส่วนนี้จะไม่ใช่ cold shoe อันนี้เราจำเป็นต้องใช้ระบบ F22 ของเขาถึงจะติดตั้งอุปกรณ์เข้ามาในช่องนี้ได้ แล้วก็ที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีรูน็อตขนาด1/4นิ้วมาให้อีกรูหนึ่งด้วย แล้วก็ถ้าเรามีเป็นตัวเขี้ยวที่ไม่ใช่ plate แบบนี้ เราก็สามารถนำมาล็อกเข้ากับตัวด้านบนแบบนี้ได้นะครับนี่ อันนี้ผมก็เลยเรียกว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมีย ซึ่งมันจะมีการติดตั้งที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เรามาดูกันที่ตัว Top Handle กันบ้างนี่นะครับ ที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เขาก็จะใช้เป็นวัสดุแบบเดียวกันเลย ก็จะจับถือได้ ถนัดแล้วก็ไม่ลื่นด้วย จริงๆแล้วนะครับเราสามารถนำตัว Top Handle ไปติดไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ที่เป็นระบบ Quick Release แบบ F22 เราจะติดไว้ที่ด้านใต้ด้านข้างก็ได้ แต่ว่าตำแหน่งที่เราติดกันเป็นประจำเนี่ยก็จะติดไว้ที่ด้านบนตัวกล้องตรงนี้ ถ้าเราจะติดตัว Top Handle เนี่ยก็ให้เราสไลด์เข้าไปแบบนี้ได้เลย แต่ว่าพอเราสไลด์เข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะสังเกตว่าตอนนี้ตัว Top Handle มันจะยังไม่อยู่จุดกึ่งกลาง เพราะว่าที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวล็อกที่เป็น 3 step ก็คือถ้าจะให้อยู่จุดกึ่งกลางเนี่ย เราต้องเลื่อนไปเอง เพียงเท่านี้ก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อน นี่ มันก็จะเป็น step ต่อไป นะครับนี่ ทุกล็อกก็จะมีความแน่นหนาเหมือนกันหมด แต่ว่าเวลาผมใช้งานผมก็จะปรับให้อยู่จุดกึ่งกลาง เพื่อที่จะใช้งานตัว Top Handle ได้ถนัดที่สุดนะครับ การติดตั้งตัว Top Handle เนี่ยเราจะติดตั้งให้ตัว Top Handle หันไปด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะสลับเปลี่ยนฝั่ง ให้ตัวจับเนี่ยมันมาอยู่ที่ด้านหน้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นการสลับฝั่งการจับถือตัว Handle ประโยชน์ของตัว Top Handle นะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถถ่ายวิดีโอในมุมมองต่ำๆแบบเลียดพื้นได้ง่ายขึ้นมากๆ อันนี้คือมีประโยชน์สุดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว Top Handle ตรงนี้นะครับ เราสามารถสไลด์ตัวด้ามจับตัวนี้ออกมาเดี่ยวๆ แบบนี้ได้ เวลาจะใส่เข้าไปเนี่ย ก็ให้เราดันเข้าไปแล้วก็กดปลดล็อก ที่รอบๆตัว Top Handle เนี่ยเขาก็จะมีรูน็อตขนาด1/4นิ้วมาให้หลายจุดเลย รวมไปถึงด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีรูน็อตขนาด1/4นิ้วมาให้อีกเซตหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมทำการติดตัว plate ที่เป็น F22 เอาไว้ เพราะว่าตรงนี้นะครับผมจะนำตัวอะแดปเตอร์ที่จะสามารถทิ้วขึ้นทิ้วลง แล้วก็สามารถ pan ซ้าย pan ขวามายึดติดกับตัวจอ Atomos Ninja V อีกทีหนึ่ง วิธีการติดตั้งนะครับก็ให้เรานำ plate F22 ขนาดเล็กไปติดตั้งเข้ากับอุปกรณ์ของเรา โดยเราจะเริ่มจากการติดตั้งน็อตตัวเล็กๆ 2 ตัวเข้าไปที่ตัว plate ก่อน ตรงนี้ตอนใส่ตัว plate เข้าไปก็ให้น็อตตัวเล็กๆเข้าล็อกก่อน พอเราล็อกตัวน็อตตัวใหญ่เข้าไปด้วยแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัว plate มันไม่สามารถหมุนไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีน็อตตัวเล็กช่วยล็อกเอาไว้ด้วย แล้วก็ตัว plate ขนาดเล็กอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็จะติดตั้งไว้ที่ด้านหน้าของตัว Top Handle ตรงนี้ อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ พอเราติดตั้งตัว plate เข้าที่ด้านหน้าตัว Top Handle เสร็จเนี่ยเราก็สามารถนำตัวอะแดปเตอร์มาสไลด์เข้าที่ด้านหน้าง่ายๆ แบบนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเราจะใส่ตัวจอเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถสไลด์เข้ามาตรงๆ ง่ายๆ แบบนี้ได้เลย มันก็จะทำการล็อกได้อย่างแน่นหนา ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะสามารถ pan ตัวกล้องไปทางซ้ายทางขวาได้แบบ 360 องศาเลยนะครับนี่ แล้วก็เราสามารถปลดล็อกตัว knob ที่ด้านข้างตัวจอตรงนี้ เพื่อที่จะปรับองศา ทิ้วขึ้นทิ้วลงแบบนี้ได้ด้วย พอได้องศาที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการล็อกตัว knob ตัวนี้เอาไว้ ตัวจอมันก็จะไม่สามารถทิ้วขึ้นทิ้วลงได้แล้ว เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ Setup Quick Release ที่จะถอดหรือติดตั้งอุปกรณ์ของเราได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นมากๆด้วย และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่ผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Falcam Horizontal to Vertical อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนการถ่ายวิดีโอจากแนวนอน มาเป็นการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้ง เพียงแค่เราหมุนตัวกล้องง่ายๆแค่นี้เอง วิธีการติดตั้งก็ให้เรายึดตัว plate ขนาดเล็กเข้ากับตัวกล้องก่อน แล้วค่อยนำตัวอะแดปเตอร์มาติดตั้งเข้ากับตัว plate อีกที แต่ตรงนี้เราต้องถอดตัวเลนส์ออกมาก่อน แล้วค่อยทำการติดตั้งตัวอะแดปเตอร์โดยใช้น็อตขนาดเล็ก 2 ตัวขันให้ตรงล็อก เสร็จแล้วก็ให้เรานำเลนส์มาใส่เข้าที่ตัวกล้อง เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ setup ที่จะเปลี่ยนการถ่ายวิดีโอจากแนวนอนมาเป็นการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อีกตัวที่มีประโยชน์กับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งมากๆ โอเคครับผมก็สำหรับแบรนด์ Falcam ก็เรียกว่าเป็น cage ระบบ Quick Release อีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้ System ของ Quick Release จาก Falcam ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะทำให้ผมทำงานได้รวดเร็วแล้วก็คล่องตัวขึ้นเยอะมากๆ ก็สำหรับใครที่สนใจตัว cage หรือว่าอุปกรณ์เสริมจากทาง Falcam ตอนนี้ทุกคนก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไปได้แล้ว หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวสินค้า อยากจะสอบถามเพิ่มเติม ตัวนี้ทุกคนก็สามารถติดต่อสอบถามไปทางเพจ The Digital STM ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Channel KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ